สวยงามมากชุดอะไรน้องปุ้ย
ค่ะสำหรับนางแบบของเรานะคะ มาในชุดผ้าไทยประยุกต์นะคะ ตัดเย็บด้วยผ้าไหมมัดหมี่ลายขอ จากกลุ่มแม่บ้านหนองยาป้องตำบลหนองห้างค่ะ
ก็ไม่น้อยหน้านะครับ บ้านหนองยาป้องของเราข้าวหลามก็ดังนะฮะข้าวหลาม
ใช่ครับ
ไม่ได้ดังเฉพาะผ้าไหมนะครับ ของตำบลหนองห้างของเรา
ข้าวหลามหนองยาป้อง
ครับ
ครับ
โด่งดังไปทั่วโลก
เพราะว่ามีฝรั่งมากินด้วย ขายหลายที่ด้วยครับ
หลายที่ครับหลายที่
ข้าวหลามหนองยาป้องเรา
ถ้าซื้อจากอุทุมพรขึ้นรถไฟไปก็จะไปดังอยู่กรุงเทพ
ขายหลายที่ ใช่
ครับ
ไม่ดังอยู่บ้านหนองยาป้อง
ถ้ากินอยู่บ้านหนองยาป้องจะดังอยู่บ้านหนองยาป้อง
ไม่เขาดังไฟ
ครับ
ครับ
ค่ะสำหรับดอกไม้ของเรายังมีจำหน่ายอยู่นะคะ ด้านข้างเวทีนะคะจำหน่ายในช่อละ 50 บาทด้วยกันนะคะ 1 ช่อเท่ากับ 3 คะแนนเลยนะคะสำหรับดอกไม้นะคะ ถ้าหมดเรายังรับเป็นเงินสดนะคะ ถ้าเงินสดไม่มีนะคะ ไม่ได้พกก็สามารถสแกนได้นะคะ
สแกน
สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ของเราได้เลย
พร้อมเพย์พิธีกรพร้อมเพย์พิธีกร
บัญชีพิธีกรได้เลยนะคะ
092 939 099
อ้าวมาแล้วครับกองเชียร์ มาแล้วครับพวกเรานะ
มาแล้วฮะจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหนองห้างนะครับต่อไปนะครับเป็นจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโคกรามนะครับโดยท่านสายยนต์ประคองใจกำนันตำบลโคกราม
พวกลาม ครับ ครับ
และนางพิสมัยสอนพรมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน วันนี้กำนันมาเดินเองเลย
หนุ่มหล่อสาวสวยครับ
นะครับ
ค่ะมาในชุดผ้าไทยประยุกต์นะคะ สีลำดวนนะคะ
โอ้กองเชียร์ข้างล่างกรี๊ดสนั่น
กรี๊ดด้วยดอกไม้ด้วยนะครับ อย่ากรี๊ดอย่างเดียว
โอ้โหมาทั้งตำบลมาทั้งตำบล
โอ้กำนันมาเองเนาะ
บอกแล้วครับผม
ผมมาเป็นชุดมาเป็นเสื้อทีมด้วย
โอ้มาเป็นเสื้อทีม
เอาใครเสื้อขาวเดินออกมาเลยครับใครเสื้อขาว
พี่น้อง ตำบลโคกรามกรุณาไปเคลื่อนรถทัวร์ของท่านด้วยรถทัวร์ของท่านมาจอด
ขวางทางอยู่ใช่ไหม
ขวางทางอยู่นะครับน่าจะเหมารถทัวร์มา
อ๋อมีหน้าผมเห็นแถวโรงเรียนอนุบาลอยู่2 คัน
ครับผม
อ๋อมาเชียร์กำนันนี่เอง
เฮียกำนันนะครับ กำนันท่านก็
คนกันมากันทั้งตำบลเลยนะคะ
มาเชียร์กำนันเอง อ๋อดอกไม้หมดเพราะตำบลโคกราม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ตะกร้าเดียวไม่พอครับเอาถังมาเลยฮะเอาถังมาเลยเอาถังมาใส่เลย้ครับเจ้าหน้าที่ครับ
ทางมา โอ เอาละครับเอาละครับ
ขอถังเลยครับ
ตำบลอื่นเริ่มหนักใจแล้วครับเอาละครั้บโอ้โห
โอ ไม่ตำบลอื่นอาจเป็นเงินสดก็ได้พี่หมอ
อาจจะเป็นเงินสดเนาะ
อาจเป็นเงินสดก็ได้ ท่านกำนันจะแบ่งให้ตำบลอื่นบ้างไหมครับ
ตำบล ตำบลอื่นน่าจะเป็นเงินสดนะครับเยอะนะครับอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับดอกไม้
ดอกไม้เงินสดเราก็รับเงินสดเราก็รับ ครับผม
เงินสดก็รับนะครับ
ครับนี่ก็จากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโคกหลามนะครับต่อไปจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลตาเกตนะครับโดยคุณสุพิศราแฟนแก้วนะครับแพทย์ตาเกตนะครับและนางบุญลักษณ์จ้าทองผู้ใหญ่บ้านเขือง
ครับผม ท่านผู้ใหญ่ก็มาเองอีกแล้วครับท่าน
ค่ะ
ชุดอะไรน้องปุ้ย
มาด้วยชุดแสวย้อมมะเกลือนะคะ ถือว่าเสื้อแสวนี้เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะใครใส่ก็สวยนะคะ
ครับผม ใครใส่ก็สวยเหมือนพี่กรใส่ใช่ไหมครับ
ใช่ แต่งาน
วันนี้ไม่ได้ใส่ค่ะเสื้อแสว
ไหนก็ได้โอ้มาทั้งบ้านอีกแล้วมาทั้งบ้านอีกแล้วกองเชียร์กองเชียร์ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านเขืองนี่เพื่อนผมเนี่ย
<laughs> โอ้เรือไวกิ้งจอดแค่เนี่ยเมื่อกี้ตาลาย
ฮะ
เมา
เรามายืนตรงหน้าเรือไวกิ้งพอดี สวยครับวันนี้ผู้ใหญ่สวยมาก
ขอบคุณสำนักข่าวทุกข่าวนะครับที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์งานเราชาวอุทุมพรพิสัยนะครับให้โด่งดังไปทั่วโลก
ต่อไปเป็นคู่ที่34นะครับจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโพชัย โดยนางโสภาสิมศรีนะครับกำนันตำบลโพชัยและนางสวรรค์อินทิจักรสารวัตรกำนันตำบลโพชัยครับ
ค่ะมาในชุดผ้าไทยประยุกต์นะคะตัดเย็บด้วยผ้าไหมลายลูกแก้วนะคะวันนี้มาเป็นคู่นะคะสวยงามอย่างมากเลยนะคะ ผ้าถุงก็สวมเป็นผ้าไหมลายขอนะคะ
วันนี้นอกจากองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนท้องถิ่นแล้วนะครับเราก็ยังมีชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจากตำบลต่างๆนะครับที่ให้การสนับสนุนในการเดินแบบผ้าไทย
กองเชียร์มาแล้วกองเชียร์มาแล้ว
เชิญครับกองเชียร์
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แจ้งนิดนึงครับคุณมานะวงเล็บคุณน้ำนะครับคุณน้ำกรุณามาที่ข้างเวทีด่วนด้วยนะครับคุณมานะคุณน้ำนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้ก็เชิญนะครับด่วนด้วยนะครับ
คุณสมพรนี่เราเป็นคนเมืองดีนะพี่หมอเมื่อวานนี้มีพยาบาลท่านหนึ่ง เก็บเงินสดได้ประมาณ 10,000 บาท
โอ้โห
เก็บเงินสดได้ประมาณ 10,000 บาทปรากฏว่าคนทำหล่น กลับบ้านแล้วเพิ่งรู้ว่าเงินหาย
โอ้
แล้วก็พยายามติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่
ครับผม
ของในการจัดงานครั้งนี้
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้
ครับผม
เงินสดเป็นหมื่นเลยอะ
โอ
แล้วทางพยาบาลจากโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย
้ โอ้ครับผม
ส่งมอบคืนให้เจ้าของ
โอ้ครับผมครับขอบ
นี่ก็คือคนดีของอุทุมพรพิสัยของเรานะครับ
พระคุณใน
ก็ต้องขอขอบคุณน้องพยาบาลนะครับ
น้ำจิตน้ำใจ ครับผม
น้องพยาบาลจากโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยนะครับ
เมื่อกี้ผมน่าจะทำหายไป 20,000 นะ
เอาละฮะ
ครับผม
ไม่รู้ว่าใครเก็บได้ไหม
ไม่รู้มีใครเก็บได้ไหม ไม่เคยพกเงิน
ครับต่อไปเป็นคู่ที่ 35 จากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลก้านเหลืองนะครับโดยนางบุญทันชัยงามกำนันตำบลก้านเหลืองและนายสุบรรณแก้วสมุทรผู้ใหญ่บ้านหัวช้างตำบลก้านเหลือง
มาแล้วครับท่านกำนันกับท่านผู้ใหญ่มาเองครับวันนี้ อยู่ในชุดอะไรน้องปุ้ย ชุดไทยประยุกต์โอ้มาทั้งหมู่บ้านอีกแล้วนะครับ
มาด้วยชุดผ้าไทยประยุกต์นะคะ
ชุดไทยประยุกต์นะครับท่านกำนันกับท่านผู้ใหญ่บ้านเอารถทัวร์มา จอดขวางอีกแล้วนะครับ
วันนี้รถทัวร์หลายคัน
มาหลายคันนะครับมาหลายคัน
จอดตั้งแต่สี่แยก
ของโคกหลามด้วยของก้านเหลืองด้วย
จอดตั้งแต่สี่แยกโรงพยาบาล
<laughs>
จนถึงสี่แยกไฟแดง
อ๋อน่าจะเลยไปถึงส้มปล่อย
เพราะตรงนั้นทำทางพอดีรถเลยจอดไม่ได้
ไม่ได้
กำลังทำถนนอยู่
อ๋อครับผมครับก็น่าเสียดายนะครับพรุ่งนี้ยิ่งจะเยอะครับประกวดสาวงาม
รถเลยจอดไม่ได้ ครับผม อันนั้นน่ะสิ ใช่พวกนี้น่าจะเยอะพี่เลี้ยงน่าจะเยอะ
น่าจะเยอะ ครับผม พี่เลี้ยงเยอะ
นางงาม21 คน ได้ยินว่านะฮะ
โอ้ อ๋อครับผม
หนึ่งนางงามต่อพี่เลี้ยง5 คน
ครับมา
เพราะฉะนั้นพี่เลี้ยงประมาณ100 กว่าคน
ประมาณ100 กว่าคนมาร่วมชมร่วมเชียร์นะครับพรุ่งนี้
ครับผม ครับจากตำบลก้านเหลือง ยังไม่หมดยังไม่หมดกองเชียร์กำลังมา เอากินให้ใครครับกินให้พิธีกรเลยครับ
กินรอกินรอกินรอครับกินรอครับ
อ๋อกินรออ๋อนึกว่ากินให้พิธีกร
ตำบลแต้ตำบลแต้ สาวบ้านแต้มาเยอะนะครับวันนี้เอาขอเสียงสาวบ้านแต้หน่อย
สาวบ้านแต้มาเยอะ โอ้
สาวตำบลแต้เอาสาวตำบลแต้
ไหนตำบลแต้กินหน่อยอะตำบลแต
กินหน่อย
้ โอ้โหไม่แพ้โคกหลาม ต่อไปจะจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแต้นะครับโดยนายคำเพยพวงยอดกำนันตำบลแต้และนางสาวสิริลักษณ์เท่าสิงห์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับผมท่านกำนันมาเองนะครับวันนี้ กองเชียร์กรี๊ดรอเลย
ท่านกำนันแต่งตัวหล่อมาก จำท่านแทบไม่ได้เลย วันนี้หนุ่มขึ้นเยอะ
ครับผม
ต่อไปท่านจะใส่ชุดนี้เนี่ยทำงาน
แน่ มาในชุดอะไรน้องปุ้ย
มาด้วยชุดผ้าไทยประยุกต์นะคะ สีแดงนะคะ
อ๋อครับใส่สโลงนะครับ
ต่อ
มาทั้ง
ไปวันประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ท่านนายอำเภอของเราจะให้ใส่ชุดผ้าไหมเข้าร่วมประชุมนะฮะ
ครับ โอ้ก็เท่ไปอีกแบบนะ ครับผมขออนุญาตประกาศหน่อยนะครับ
เสียวเสียว
ขออนุญาตประกาศแทรกหน่อย รถบอใบไม้นะครับ2ตัว2421ชัยภูมิ นะครับแล้วก็ รถหมายเลขทะเบียนกงกไก่งงู1941ศรีสะเกษนะครับเอารถของท่านออกด่วนนะครับ ที่จอดอยู่ที่ทำการไปรษณีย์นะครับเพราะไม่งั้นรถของท่านจะรั่วทันทีนะครับไปนำรถของท่านออกด่วนครับพี่น้องของเราจะเอาลูกไปกินนมนะครับก็เลยต้องด่วนๆหน่อยนะครับเชิญครับถ้าได้ยินเสียงนี้นะครับบพ2421ชัยภูมิแล้วก็กง1941ศรีสะเกษครับ
โอ้โหตำบลแต้ได้ประมาณ3ถัง
โอ้โหไม่ธรรมดา สาวบ้านแต้นะครับตำบลแต้สาวบ้านแต้ขี่รถจักรยานขี่จักรยานเอาจักรยานมานะครับ
ท่านกำนันจะแบ่งรางวัลด้วยก็ได้นะครับทางพิธีกรยินดีรับ
เชิญครับ
เสียท่าน ครับต่อไปนะครับจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสำโรงนะครับในลำดับที่37โดยนายสมชายทองภาพผู้ใหญ่บ้านสวนฝ้ายตำบลสำโรงและนางสาวอาภาพรทางหนอมพงศ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับ
ค่ะมาด้วยชุดนะคะเสื้อแสวนะคะแล้วท่อนล่างก็จะเป็นผ้าไหมนะคะ
ประชาสัมพันธ์อีกนะครับรถท่าน7กกไก่คละครัง3180นะครับถอยรถของท่านด่วนด้วยนะครับ7กกละครัง3180ครับผมถ้าได้ยินเสียงนี้ถอยรถของท่านด่วนด้วยนะครับ ขณะนี้ขอบคุณนะครับขอขอบคุณท่านพี่พงษ์พัฒน์ใจพิพัฒน์นะครับถ่ายทอดสดนะครับทางนิวนะครับ
ครับผม
ออกไปทั่วประเทศ
ถ้าพิธีกรไม่หล่อจะโทษท่านนะครับท่านพงษ์พัฒน์ครับ อยู่ไหนแล้วล่ะ
<laughs>
หายแล้ว
ขอบคุณนะครับทีมงานของท่านด้วยแล้วก็ทุกเพจทุกข่าวนะครับ ท่านได้ถ่ายทอดสดออกไปทุกช่องนะครับ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องเม็กช่องจอมช่องชะงำ
อันนั้นช่องแถมครับ
ครับผม ท่านแถม ข่าวไทม์นิวนะครับ
ไทม์นิวครับถ่ายทอดสดนะครับกับขอบพระคุณนะครับก็ได้ดูทั้ง ทั่วประเทศนะครับทั้งทั่วจังหวัดด้วยนะครับหลายๆช่องนะครับกับขอบพระคุณนะครับเรามาร่วมด้วยช่วยกันที่จะโปรโมทผ้า
อำเภออุทุมพรพิสัยของเรา
อุทุมพรพิสัยของเรานะครับ นายแบบนางแบบนะครับเดินเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนชุดนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นมา รอบที่2เพื่อที่จะ ประกาศ
รางวัล
แล้วก็รับมอบดอกไม้นะครับ
ครับอีกหนึ่งรอบนะครับ
อีกรอบหนึ่งนะครับ
ผม บรรยากาศแบบนี้ผมคิดถึงบรรยากาศงานกาชาดจังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม
วันนี้อำเภอ ความพิสัยของเราจัดงานได้ยิ่งใหญ่อลังการ
ยิ่งใหญ่ครับ
ในวันนี้นะครับโดยท่านประสิทธิ์ท่าสิริท่านนายอำเภออุทุมพรพิสัยของเรานะครับ
ครับผม
จัดให้มีงานประจำปีเป็นงานประจำปีของอำเภอเราก็ว่าได้นะครับ7
ครับผม
วัน 7 คืนเลยนะครับ
โอ้โหสุดยอดมากนะครับถ้าท่านขึ้นมายืนอยู่บนเวทีอย่างนี้มองไปนี่ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับแสงสี
ใช่ครับผม ครับต่อไปเป็นชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลปะอาวในคู่ที่ 38 นะครับโดยนายประภาสสุทธิใสกำนันตำบลปะอาวและนายชาติชายดวงศรีผู้ใหญ่บ้านกอกตำบลปะอาว
ครับผมมาแล้วครับท่านกำนันกับท่านผู้ใหญ่มาเองเลยนะครับวันนี้
ครับเอากองเชียร์ปะอาว
กองเชียร์เตรียมตัวนะครับโอ้โห้
โอ
มารถทัวร์เหมือนกัน
เอามา5ถังเลยฮะ เอาถังมาใส่ดอกไม้ด้วยนะครับของตำบลปะอาว
น่าจะเสื้ออะไรน้องปุ้ย
ค่ะสำหรับนายแบบของเรานะคะมาด้วยเสื้อผ้าไทยร่วมสมัยนะคะตัดเย็บจากผ้าไหมย้อมสีลาวาและสีมะดันค่ะ
เป็นเสื้อสีมะดันนะครับใส่ไปที่ไหนก็สวยใส่กับสโลงยิ่งสวยนะครับ
ใช่ครับผม
เป็นเจ้าบ่าวก็ได้ เป็นเท่าแก่ก็ได้ ได้ทุกงาน
ได้ทุกงาน
ได้ทุกงานนะครับ
ใส่ได้ทุกเทศกาลเลยนะคะและก็ทุก
ได้
ใส่เล่นสงกรานต์ก็ได้
โอกาสเลยนะคะ
ได้สวย
แต่ว่าญาติแป้งเปียกก็เลยบริหารใจ
ผม
เนี่ย
จะได้มาไหมเดี๋ยวไปตัดใหม่
ตัวน้ำเปียก เดี๋ยวเรามาชมมาเชียร์กันนะครับอีกกี่คู่ครับเนี่ย
น่าจะประมาณตอนนี้คู่38ไปแล้ว
ครับผม
เหลืออีกประมาณ9คู่10คู่ฮะ
น้องปุ้ยครับ
ท่านไม่เหนื่อยหรอกครับท่านเดินเสร็จท่านก็ไปนั่ง ก็เหนื่อยอะพิธีกร
ปวดขา
เพราะเราหลังพิงกันแล้ว
ก็ดีใจนะครับที่ทุกท่านพาลูกพาหลานมาร่วมชมร่วมเชียร์ก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้นะครับมาร่วมชมร่วมเชียร์อีก
งานวันนี้เป็นงานวันที่2แค่นั้นเรายังเหลืออีก5วัน
5 วันนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ทราบข่าวว่าแต่ละตำบลนี่ฝึกซ้อมนางรำมาเยอะ
ครับผมครับลำดับต่อไปครับลำดับที่39จากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหัวช้างนะครับโดยนางรัตนาวันสาสายผู้ใหญ่บ้านหอยตำบลหัวช้าง
ครับ
ท่านมาเดินเดี่ยวเลยนะครับ
อ๋อมาเดียว
ครับ
นางแบบแล้วครับนี่ผ่านเวทีมาหลายเวที
มืออาชีพมาก
ค่ะสำหรับนางแบบของเรานะคะมาในชุดผ้าไหมหน้านางนะคะร่วมสมัยนะคะแล้วก็เป็นผ้าไหมมัดหมี่สีฟ้าครามนะคะลายนกกระสาค่ะ
ก็ถือว่าตำบลหัวช้างเนาะก็ถือว่าเป็นแหล่งผ้าไหมแหล่งหนึ่งนะครับก็ท่านไหนที่อยากอุดหนุนผ้าไหมก็
ใช่ครับ ไปดูได้
ไปดูได้นะครับท่านที่ชื่นชอบ
เขามีกลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านหัวช้าง
ครับผม
ก็รับได้ทุกงาน จับผ้าก็ได้แต่งเวทีอะไรก็ได้หมด
อ๋ ครับผม
ครับ
ท่านมีความสามารถแต่งหน้าอ๋อนี่ของ
ก็ขึ้นชื่อเลยนะคะสำหรับ ตำบลหัวช้างนะคะ
พิธีกรก็ใช่ของท่านเนาะ
สังเกตพิธีกรหล่อสวยอย่างนี้ก็จากชุดผ้าไหมบ้านหัวช้างของเรา
ใช่ค่ะ
ครับผมทั้งชุดเลย
ใช่ครับ
ทั้งชุดนอกและก็ชุดใน
ไม่ข้างในของตัวเอง <laughs> แต่ว่าเสื้อ
โอ้ดอกไม้มาตรึมเหมือนกันนะครับมาเดี่ยวนะครับวันนี้
39ผ่านไปแล้วต่อไปคู่ที่40จากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสะกำแพงใหญ่นะครับโดยนายวีรยุทธ์ทองแท่งผู้ใหญ่บ้านและนางจงจิตลื่นลมนะครับสารวัตรกำนันตำบลสะกำแพงใหญ่ ขอประทานโทษครับสลับคู่นะฮะ ขออนุญาตนะครับจากคู่ที่40นะครับจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลหัวช้างอีกหนึ่งคู่นะครับ โดยนายสมานโคตรเจริญผู้ใหญ่บ้านขอตำบลหัวช้างและก็นางสาววิจิตราภาพันธ์นะครับผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลหัวช้างครับ
ครับผม ต้องกราบประทานอภัยไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขออภัยนะฮะตาลายแล้ว
ตาลายแล้วครับ มองดูไวกิ๊ก
หลายคู่เหลือเกิน
วันนี้เยอะมากเลยนะคะก็สำหรับนางแบบนายแบบของเรานะคะมาในเสื้อผ้าไหมลายลูกแก้วนะคะผ้าไหมมัดหมี่นะคะแล้วก็เสื้อแสวผ้าไหมลายลูกแก้วเช่นเดียวกันนะคะ
ครับและอีกหนึ่งคู่จากตำบลหัวช้างตำบลหัวช้างนี่ ประธานมาเดินเอง องค์การบริหารส่วนตำบลก็มาเดิน
ครับผม
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านส่งสอง
โอ้โห
ทีม
ท่านเป็น
สี่คู่แล้วนี่
ก็ถือว่าท่านเป็นแหล่งผ้าไหมแล้วก็แหล่งสวยงามด้วย
ใช่ครับ
ทั้งเครื่องประดับทั้งอะไรต่างๆท่านก็
เอามา
มีพร้อมนะครับทั้งช่างแต่งหน้าอะไรพร้อม
ครับ ท่านให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมของงาน
ครับ
อำเภอ
ก็ยังท่านก็ยังให้การสนับสนุนเนาะ
นะครับ ใช่
ท่านก็ได้รับใบประกาศเกียรติคุณไปแล้วนะครับจากท่านนายอำเภออุทุมพรพิสัยของเรานะครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ในส่วนของกลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านหัวช้างนะครับ และคู่ต่อไปเป็นคู่ที่ 41 นะครับจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสักกำแพงใหญ่นะครับโดยนายวีรยุทธ์ทองแท่งนะครับผู้ใหญ่บ้านและนางจงจิตเลื่อนลมสารวัตรกำนันตำบลสักกำแพงใหญ่ครับ
จากสักกำแพงใหญ่นะครับนายแบบนางแบบของเรารูปหล่อสาวสวย
กองเชียร์สักกำแพงใหญ่ส่งเสียงหน่อ
โอ้
ย มาเบิดบานกำแพงแม่นบ่เนี่ย
มา
ค่ะสำหรับนางแบบนายแบบของเรานะคะมาด้วยเสื้อผ้าไหมลายลูกแก้วย้อมสีมะเกลือนะคะ
หล่อสวยนะครับในส่วนของนายแบบนางแของเรา
ครับ
ท่านไหนจะเอาไปตัดก็ถ่ายภาพไว้นะครับ แล้วก็ไปให้ช่างได้ออกแบบ
ถ่ายภาพได้เลย ครับใส่เดินตลาดสดก็ได้นะ
ครับผม
ตอนเช้า
<laughs> สวยไปอีกแบบนะครับ
ใช่ครับท่านเดินไปจะมีแต่คนมองท่าน
<laughs>
ว่าท่านสวย
เออมีแต่คนชมนะครับ
ใช่ จะใส่ขายของก็ได้
เห็นไหมจังหวัดศรีสะเกษของเราก็นุ่งผ้าไทยใส่บาตรนะครับอำเภออุทุมพรพิสัยของเราก็มี
ใช่ กิจกรรมดีๆในจังหวัดศรีสะเกษเรามีอย่างมากมาย
ครับผม โอ้มาแล้ว
ในการสนับสนุนเรื่องของผ้าไหม
ครับผม
ของเราชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ว้าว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 กองเชียร์มาโว้
โอ้โห เอารถปิกอัพมาใส่เลยไหมครับ
โอ้ ว้าว
ตะกร้าไม่พอครับ 3ตะกร้าก็ยังไม่พอ
โอ้ เอาละครับเอาละครับน่าจะได้มีบางแห่ง
มีรู้ละ
ได้สู้กัน
โคกรามโคกรามกำนันสายยนอยู่ตรงไหน
ในรอบที่สองในรอบที่สอง
ได้ลุ้นนะคะ ได้ลุ้นนะวันนี้นะคะ
มีล้นแล้วครับมีล้นแล้วครับ
เอาโคกรามกับสากกำแพงนี่ลุ้นได้เลย
รอบที่ มีลุ้นมีลุ้น
แล้วเมื่อกี้ท่านกำนันเลยนะตำบลแต้เนาะ
ไม่แน่นะครับเงินกับ
ตำบลแต้ด้วย
QR code ใครจะเยอะกว่ากัน
เรายังรับสแกนอยู่นะครับเรายังรับสแกนอยู่
ค่าดอกไม้หมดนะครับ
โอ้กำนันผู้ใหญ่บ้านนี่ไม่ยอมแพ้กันเลย
ไม่ยอมครับ
ท่านนายกจะยอมได้ไง
ครับ
ท่านนายกจะยอมได้ไง
เอาละครับเอาละครับ พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับมาร่วมชมร่วมเชียร์สาวงามของเราวันหยุดนะครับ
ครับผม แล้วก็วันมะรืนวันที่ 27 นะครับชมการประกวดร้องเพลงพร้อมหางเครื่องนะครับ
ก็ พร้อมหางเครื่องนะครับมาดูสาวสวยแต่ละตำบล
ครับ ใช่ครับ
โชว์ความสามารถสเต็ปการเต้นสเต็ปการเต้นการร้องนะครับ
สวยมาก สวยมากจริงๆพี่หมอ
บอก
วันนั้นมาประชุมเตรียมความพร้อมในการประกวดนางงาม
ครับผม
วิศวะสงกรานต์บอกว่าโอ้โหบรรยากาศวันนั้นสดชื่น
โอ้มีแต่สาวสวย
มีแต่น้องๆสาวสวย
โอ้ยสดชื่น
นั่งข้าง ในหอประชุมในห้องประชุมอำเภอ
ครับอ๋อที่ทราบว่าเลือดกำเดาท่านหลั่งนี่คือหมายถึงว่าอากาศมันร้อนมาก
ครับ อ๋อ อากาศมันร้อน
เลือดกำเดาออก อากาศร้อนนะครับ
ครับผม
ท่านประธานสภาวัฒนธรรมอุทุมพรพิสัยเลือดกำเดาทะลัก
ครับ ครับต่อไปนะครับเป็นคู่ที่ 42 นะครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลทุ่งชัยนะครับโดยนายวุฒิชัยนามบุตรสารวัตรกำนันตำบลทุ่งชัยและนายสมพรดวงอาจผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ครับผมจากทุ่งชัย
ทุ่งชัย
ปลาคอใหญ่
แหล่งผ้าไหมอีกตำบลหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ปลาคอใหญ่ด้วยนะครับ
ใช่
ทุ่งชัยอร่อยด้วย
งานดี ครับ
มาในชุดอะไรอะน้องปุ้ย
ค่ะมาในชุดเสื้อแสวนะคะ แล้วก็นุ่งสโลงด้วยผ้าไหมนะคะ สวยงามนะคะ
จบ
ก็ทุ่งชัยเราก็มีงานประจำปีของเขาเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ในงานบุญเดือนสาม
ข้าวจี่รสดี
บุญ ข้าวจี่รสดีปลาช่อนรสเด็ดใช่ไหม
ครับ ว่าใช่ใช่
ใช่ไหม
ปลาช่อนรสเด็ดนะครับน่าจะประมาณนั้น
ใช่ไหม <laughs> ผมจำไม่ค่อยได้ อุทุมพรของเรามีงานดีๆหลายๆตำบลนะครับ
ครับผม
เมื่อไม่ผ่านมาไม่กี่วันวันนี้ก็เป็นของตำบลหัวช้าง
ครับ
ก็ตำบลอีหล เนาะ ตำบลลีลำดอกลำดวนแดงครับผม
งานดอกลำดวนแดง ครับผมของนี้
งานดอกลำดวนแดง
ก็สนุกสนานนะครับเห็นในเฟซในอะไรก็ประกวดอะไรกันหลายอย่าง
ใช่ครับ หลายๆที่นะฮะ ครับต่อไปนะครับคู่ที่ 43 จากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแขมนะครับโดยนายสุริยาใยเมืองผู้ใหญ่บ้านและนาง กรกนกทองคำผู้ใหญ่บ้านครับ
ค่ะสำหรับนายแบบของเรานะคะมาในชุดเสื้อแสวนะคะสรงไหมนะคะสำหรับ นางแบบของเรามาในชุดผ้าไหมมัดหมี่ลายนกยุงจุกดาวนะคะผ้าจากกลุ่มทอผ้าบ้านแขมนะคะ
ที่ถืออยู่ในมือก็เป็นผ้าไหม
ครับผม
เป็นผ้าขาวม้าผ้าไหมใช่ไหมครับ
ผ้าไหม
ครับ
สวยงามมากนะครับ
สวยมาก
ก็โอ้มาอีกรถทัวร์เหมือนกัน
ได้ยินข่าวว่าวันนี้ท่านจะมาฝากพิธีกร
โอ้กองเชียร์หนักใจอีกแล้วกองเชียร์มากองเชียร์มา
กองเชียร์เชิญเลยครับ มาเลยครับมาเลย
โอ้โหมาเป็นรถทัวร์
ตำบลทุ่งชัย
ครับมาเป็นรถทัวร์อีกแล้วครับท่าน
ครับผม
ก็ ชุดแต่ละท่านนะครับท่านไหนที่อยากได้แต่ละชุดนะครับก็ถ้าถ่ายรูปไม่ทันก็ต้องไปขอพี่พงษ์พัฒน์แล้วล่ะนะครับท่านบันทึกภาพไว้ตลอด
ครับ
เพื่อที่จะได้นำไปให้ท่านได้ดูได้ฟังนะครับ
ติดตาม ดูในเพจทาง